สั่งคันเร่งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราช อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F นะครับ วันนี้นะครับจะเริ่มงานนะครับผมติดตั้งเสียงเครื่องยนต์นะครับ เป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลงบนตัวลำ T ยี่สิบแปด นะครับผมโทจานลำนี้ของพี่นกนะครับ นี่นะครับผมเป็น Sound Control นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการติดตั้งลงไปในตัวลำ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเอาตัวกล่องเสียงเครื่องยนต์นี้ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อ setting ก่อนนะครับผม จะได้ทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เซตแล้วบางทีเสียงเครื่องยนต์มันสตาร์ทแล้วมันจะไม่ดับนะครับ ต้องเข้าไปเซตก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับ ครับนี่นะครับก็เป็นการทดสอบการทำงานของลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวกล่องนะครับ รับไฟเข้าปกตินะครับ สามารถ gen เสียงออกมาได้ปกติ เดี๋ยวเหลือแค่เอาตัวกล่องไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อ setting การทำงานให้ถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวกล่องชุดนี้ผมจะเซตเสียงให้มันเวลาเราดึงคันเร่งลงสุดนะครับ ให้มันความหน่วงในการดับเสียงดับเครื่องยนต์เนี่ย ให้มันเหมือนจริงมากขึ้นนะครับผม default ของกล่องมันมาประมาณครึ่งนาทีครับกว่ามันจะดับนะครับผม ซึ่งบางทีมันไม่ไม่ค่อยเหมือนจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตใหม่นะครับ ให้มันดับไวขึ้นนะครับผม เวลาเราเอาสมมุติเวลาเราเอาคันเร่งลงสุดแล้วนะครับ กล่องก็จะดับภายในสักไม่เกินสิบวินาทีนะครับผม โอเคครับ จะได้สมจริงมากขึ้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เหมือนจริง ไปดูที่คอมพิวเตอร์กันเลยครับ ครับผม ตอนนี้อยู่ในส่วนของการเซตตัวกล่องนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวโปรแกรมนะครับ มันไม่ได้รองรับ ผมก็เลยต้องมาใช้ พี ซี อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอเคครับผม นี่คือตัวหน้าจอโปรแกรมนะครับ เนื่องจากว่ากล่องเนี่ยเขาผลิตที่จีนนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นตัวหนังสือจีนนะครับ แต่มันไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเคยเซตกล่องพวกนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับแก้กล่องแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันนะครับ ว่ามันจะตรงตามความต้องการที่ผมอยากได้ไหมนะครับผม ครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงที่ตัวลำนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมา test กันนะครับ โอเคครับผม สั่งคันเร่งนะครับโอเคครับ เดี๋ยวลองเร่งกันดูนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม มาครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับทุกท่าน สวัสดีครับ